จงทำให้ชีวิตของท่านเป็นอิสระจากการรักเงินทอง จงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ เพราะว่าพระองค์ทรงตรัสว่าเราจะไม่ละหรือทอดทิ้งท่านเลย พี่น้องพระเจ้าต้องการให้ชีวิตของเราเนี่ยปราศจากความโลภ อย่าปรารถนาสิ่งที่เป็นของคนอื่นนะคะ เราต้องพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรที่จะฝันใหญ่ หรือปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้น พระคัมภีร์ที่เราอ่านนะคะ เน้นถึงความพอใจ แล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่เรามีอยู่นั้นเพียงพอนะคะ ที่จะได้รับสิ่งอื่นๆที่เราต้องการ ซึ่งความจริงก็คือว่า เราอะไม่มีอะไรที่เราไม่มีเลย เราไม่มีอะไรที่เราขาดเลยพี่น้อง เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าทุกสิ่งเป็นของท่านทั้งหลาย สิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือว่าพระคริสต์ทรงสถิตอยู่ในเรา แล้วพระคริสต์นี่แหละที่เป็นทุกสิ่ง เพราะฉะนั้น ในพระองค์เราจึงมีทุกๆสิ่งนะคะ เช่นเมื่อคนที่พิการใช่ไหมคะ ขอทานอยู่ที่ประตูพระวิหารหรือประตูงามนะคะ แล้วเขาก็ขอเงินบริจาคจากแบบคนที่เดินผ่านไปผ่านมา พอเปโตรกับยอนเดินผ่านเนี่ย เขาก็ขอทาน แต่เปโตรบอกว่าเราไม่ได้มีสิ่งที่ท่านขอ แต่ เราจะให้สิ่งที่เรามีนะคะ สิ่งที่เปโตรรู้ว่า เปโตรมีก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ เปโตรบอกว่านั่นคือพระนามของพระเยซูนะคะ ผู้ให้ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในการรักษาแล้วก็ฟื้นฟูชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้น เปโตรไม่ได้ให้เงินทองกับชายผู้นี้นะคะ แต่เปโตรให้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้ารักษาฟื้นฟูเขาทำให้เขาสามารถเดินได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ดูเหมือนแบบ เขาจะตายอยู่แล้วนะ แล้วก็ขาพิการแล้วก็เป็นขอทานมาตลอดนะ แต่เวลานี้เมื่อเขาได้รับฤทธิ์เดชของพระเจ้า เมื่อเขาได้รับพระเจ้านะคะ เขาเปลี่ยนไปคนหนึ่ง จากคนพิการสามารถที่จะเดินได้กระโดดโลดเต้นได้นะ พี่น้องงั้นย้อนกลับมาดูตัวเราว่าเราต้องรู้อยู่เสมอว่าเรามีอะไรอยู่ในเรานะคะ ในพระวจนะบอกว่าเรามีของมีค่าอยู่ในภาชนะดิน เราเป็นภาชนะดินนะ ซึ่งภาชนะดินอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้มีคุณค่าอะไร แต่ของมีค่านั้นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า พระสิริของพระคริสต์ที่อยู่ในจิตวิญญาณของเรานะคะ ชีวิตของเราคือพระวิหารคือที่พำนับของเอ่อพระเจ้านะคะ พี่น้องสิ่งนี้แปลว่าอะไร แปลว่าความสามารถของพระเจ้า ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในเราทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งเราเข้าใจเรื่องนี้ รู้เรื่องนี้มากขึ้นเท่าไหร่นะคะ เราจะไม่มีความขาดแคลน แล้วก็ไม่มีใจอิจฉาผู้อื่นเลยนะคะ เราจะอิจฉาเราจะขาดแคลนได้ยังไง เพราะว่าพระเจ้า ที่อยู่ในเรานั้นเป็นแหล่งของความรุ่งเรืองทุกสิ่งที่เราต้องการนะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะคะ เมื่อเรายิ่งรู้มากเท่าไหร่เรา จะเข้าใจในพระคุณในเข้าใจในสิ่งที่เรามีแล้วก็มรดกที่พระเจ้ามอบไว้ให้กับเรานะคะเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าให้เราพอใจแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เราเป็นนะคะเพราะว่าเรามีทุกสิ่งที่เราต้องการทุกสิ่งที่พระคริสต์เป็นนะคะ คือทุกสิ่งที่เราเป็น พระคริสต์เป็นยังไงเราเป็นเช่นนั้นในแผ่นดินโลกนะคะแล้วพระองค์ทรงทำกิจในชีวิตของเรานะคะ อย่าบอกตัวเองว่าอืมขอถ้าเกิดว่าฉันมีสิ่งนี้สิ่งนั้นนะฉันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะพี่น้องอย่าให้มีความคิดหรือถ้อยคำเหล่านั้นเกิดขึ้นในเราถ้าเราพูดอย่างนั้นแสดงว่าเรายังไม่รู้จักพระเจ้ายังไม่ได้เรายังไม่รู้จักว่าพระเจ้าได้ให้มรดกอะไรให้กับเรานะคะ พี่น้องอย่าพูดนะคะว่าอืมถ้าขอถ้าฉันมีเงินสักสิบล้านนะฉันจะทำนั่นทำนี่นะถ้าฉันมีไอ้นี่ฉันจะทำนั่นนะพี่น้องถ้าเราพูดอย่างนี้แสดงว่าเรายังไม่เข้าใจถึงสิ่งที่เรามีนะคะเพราะเรามีสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นนั่นก็คือพระคริสต์เรามีพระคริสต์ในชีวิตและนั่นคือทั้งหมดที่เราต้องการนะคะพระคริสต์ในเราอ่ะคือความหวังคือหลักประกันถึงสิ่งอื่นๆที่เราต้องการนะคะว่าทุกสิ่งนั้นมันมีอยู่ในตัวเราแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราดึงสิ่งเหล่านั้นออกมาด้วยการประกาศด้วยการกล่าวยืนยันออกมานะคะแล้วสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นการที่เราจะดึงมรดกมาใช้นะคะมรดกจากแผ่นดินสวรรค์คือการที่เราประกาศออกมาพูดพระสัญญาของพระเจ้านะคะว่า เราไม่ขาดแคลนสิ่งใดข้าพเจ้ามีอย่างเหลือเฟือข้าพเจ้าไม่ขาดแคลนสิ่งใดเพราะว่าพระเจ้าทรงประทานให้กับข้าพเจ้าอย่างมั่งคั่งข้าพเจ้าไม่ขาดสติปัญญาใดๆเพราะว่าปัญญาของพระคริสต์อยู่ในข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่อ่อนแอเลยเพราะว่าข้าพเจ้ามีความเข้มแข็งของพระเจ้าไม่มีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าทำไม่ได้เพราะว่าข้าพเจ้าสามารถกระทำทุกสิ่งได้โดยพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าเห็นไหมครับพี่น้องแท้จริงแล้วพระคริสต์ทรงเป็นแหล่งทุกสิ่งที่เราต้องการนะคะพี่น้องอยากได้อะไรพี่น้องก็พูดออกมาแบบนั้นนะคะเหมือนที่ข้าพเจ้าเพิ่งพูดให้ฟังนะคืออ้างพระสัญญาแล้วก็ยกพระสัญญาของพระเจ้าเข้ามานะคะแล้วเมื่อเราเชื่อในสิ่งที่เราพูดนะคะ การอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ